ตรงภูเขาลูกนี้นะคะ เป็นถนนที่หนังเรื่อง James Bond เคยมาถ่ายทำในภาคเก่าๆแล้วนะ แต่ก่อนสมัยก่อนและ ตอนที่ถนนยังไม่ได้ลาดยางเลย เป็นถนนดินลูกรัง จะเห็นโรงแรมอยู่ตรงนี้ ในหนังเรื่อง James Bond ชื่อว่าเป็นชื่อเรื่อง Goldfinger เป็นสมัยเก่ามาก ตั้งแต่เรายังไม่เกิดมั้ยนูปาองกอนนี่
Non.
ตั้งแต่เฟิร์นกับโบยังไม่เกิดเลย เดี๋ยวลองขับ
C'est 1964 le film.
ลอง มีนักซองโซซังกัตในปี 1964
Ning et Catherine sont pas nés encore.
เดี๋ยวเราจะขับผ่านตรงนั้นแล้วไปดูกัน แต่ว่าอากาศไม่ค่อยดีเลยมีเมฆคลุมอยู่ ฝนตกด้วยนิดหน่อย อยู่ตรงเขานี้ 1964 นี่เป็นโรงแรม James Bond ถนน James Bond โอ้ เป็นรถซุปเปอร์คาร์ คือในหนังที่ James Bond เขามาถ่าย ก็เป็นรถซุปเปอร์คาร์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถนนเส้นนี้ซุปเปอร์คาร์จะเยอะ เพราะว่าน่าจะมาตามหนังเรื่อง James Bond ก็จะมีโรงแรม โรงแรมนี้พวกนักแสดงเวลาเขาถ่ายทำเสร็จเขาก็พักที่นี่กัน แต่ว่าในหนังเขาไม่ได้นอนที่โรงแรมนี้ แต่ว่าพวกนักแสดงก็ทีมงานนอนที่นี่ แต่ตอนนี้โรงแรมปิดแล้ว ไม่มีใครพักอยู่ข้างใน ที่นี่เขาจะมีถ้ำน้ำแข็ง ต้องเสียเงินค่าเข้าด้วย ถ้ำน้ำแข็งให้ดู เป็นอย่างนี้ แต่ว่าเราจะไม่ดูเราจะมาเดินเล่นเฉยๆ อันนี้คือต้นน้ำที่ไหลไปที่ประเทศฝรั่งเศส ชื่อแม่น้ำ Rhône จะไหลไปที่เมืองลียง เมืองอะไรที่ผ่านไปประเทศฝรั่งเศสในเทือกเขาแอลป์ พี่โบ๊ทร้องเพลง James Bond ให้หน่อย
ดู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 
<laughs>
Dans le film, James Bond il passe là en voiture.
With the supercar.
Ouais.
<laughs>
Mais la route, c'est en terre dans le film en 1964.
James Bond ขับบนถนนนี้ รถซุปเปอร์คาร์ รถสปอร์ตหรู แต่ว่าถนนไม่ใช่ถนนแบบนี้เป็นถนนดินลูกรัง เดี๋ยวต้องไปหาเปิดดูหนังบ้างละทีโบ ดูแล้วเหรอ James Bond นะดูแล้ว
ดูแล้ว
คุณดูแล้ว ชื่ออะไร หนังชื่ออะไร
Goldfinger.
Goldfinger นิ้วทองคำ เป็นโรงแรม <laughs> เราขึ้นมาข้างบนยอดเขา
Ici, c'est le début du Rhône. Il y a le glacier du Rhône. Le Rhône démarre ici, là. Hop. Et ça, c'est le Rhône et il va jusque Marseille, dans la Méditerranée.
Marseille et quoi d'autre?
Bah, il passe au lac Léman, Lyon, Marseille.
อันนี้คือต้นแม่น้ำ Rhône นะคะ ที่ไปประเทศฝรั่งเศส แม่น้ำก็จะไหลไปเรื่อยๆ ไปมาร์เซย์ลียง อันนี้คือต้นน้ำ จะอยู่ที่เทือกเขาแอลป์สวิตเซอร์แลนด์ โอ้เพิ่งรู้นะเนี่ย ไปมาร์เซย์ไปลียงด้วย
Glacier du Rhône.
Glacier du Rhône ธารน้ำแข็ง ขนาดใหญ่ ธารน้ำแข็ง ไหลกลายเป็น ต้นน้ำ ต้นน้ำไหลกลายเป็น แม่น้ำ ไปยังประเทศอื่นๆต่อไปอีก ข้างใต้นั้นเป็นถ้ำน้ำแข็งนะคะ ถ้ำน้ำแข็ง ถ้าเราจะเดินลงไปตรงนี้เห็นไหมมีคนตัวเล็กๆเดินอยู่ อันนี้จะเสียค่าเข้า มีคนตัวเล็กๆเดิน <laughs> เสียค่าเข้า แต่ว่าเราขี้เหนียว เราก็เลยเดินเขาขึ้นมา
ไม่กินเหนียว
พี่โบขี้เหนียวอ่ะ
Non, c'est parce qu'il y a une plus belle vue ici.
คนฝรั่งเศสขี้เหนียวไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
กินคนฝรั่งเศสกิน Toblerone
กินหน่อย โชว์หน่อยดูหน่อย ขอดูหน่อยเด้ โอ้ เราก็เลยเดินไต่เขาขึ้นมา 15 นาที <laughs> ไม่เสียตังค์เรา แต่ถ้าเกิดจะเข้าไปตรงนี้ต้องเสียเงินค่าเข้า แล้วมันก็จะมีถ้ำน้ำแข็ง ถ้ำน้ำแข็งอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เรามองเห็นทางเข้าด้วยมองเห็นคนเดิน อยู่ตรงนี้
คนไทยกิน Toblerone ไหม
กินสิ นี่เห็นคนทางเข้า
คนไทยกิน Toblerone ไหม
กินขอหน่อย ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ <laughs>
กินแล้ว
นี่นะคะ สมัย James Bond ถนนยังเป็นลูกรังเลย อันนี้เป็นโรงแรม โอ้แต่ก่อนน้ำแข็งเยอะมากเลยอ่ะ ถนนเส้นนี้ก็จะมีพวกรถซุปเปอร์คาร์ เยอะมาก
ไม่
<laughs> ตามรอย James Bond
Sortir par le
ว้าว nice เป็น ครอบครัว อยากถูกหวย
Même comme Forda.
อยากถูกลอตโต้ ลอตเตอรี่ แพะ ไม่ใช่แพะ แกะที่สวิสนี่จะหน้าตาต่างจากฝรั่งเศส น่าจะดำๆ เขาจะงองอ หน้าตาน่ารัก หน้าเหมือนในการ์ตูนเลยอะ
หนาว
น่ารักเนาะ เขาจะงองอหน้าดำๆ อันนี้คือ mouton ใช่ไหมทิโม Mouton
Tu vas
Mouton du Valais แกะ
Le train,
ในหุบเขา เอ้ย เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์เลย บืนบืน รถไฟ
Les Danois riches.
Car. ทางที่ยาวไกล